เอาละครับวันนี้นะครับเราก็มีงานปาร์ตี้นะครับจากคราวที่แล้วที่เราสัญญากันไว้ว่าเดี๋ยวเราจะเอาตอนไคลแม็กซ์
ครับ
หรือว่าตอน
ตอนเสร็จครับ
มาให้ดูกันนะครับตอนนี้เราก็พร้อมแล้วครับไปดูพร้อมๆกันเลยฮะ
ตอนนี้นะคะลิสก็อยู่จุดวัดสายตาของทางสเมอร์นอฟแล้วนะคะ เราไปถามพี่เขาดีกว่าว่าต้องทำอะไรบ้างคะตรงนี้ต้องทำอะไรบ้างคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มที่ตรวจวัดสายตานั่นเองนะคะ
The beat goes stick, boom, bum, Billy make the beat goes stick, boom, bum, Billy make the beat goes stick, boom.
และตอนนี้นะคะลิสจะพาไปรู้จักกับไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้นะคะ ก็คือ DJ ที่จะมาเปิดตัวในงานนี้นั่นเองเราไปคุยกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นชื่อว่า Hover Brother นะครับ คือเป็นเพื่อนๆที่มารวมงานด้วยกัน แล้วก็จะพยายามให้ทุกๆคนรู้จักกับเพลง House Tech House แล้วก็พวก Progressive Electro นะครับ
อย่างนี้เราทุกคนนี่ก็มีความเล่นที่ยากง่ายแตกต่างกันหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ แต่ว่าจะมีธีมเดียวกันครับผม คือแนวเพลงเราจะไปทางที่ทางเดียวกันตลอดครับผม ต้องขอบคุณทางร้านมิวส์ลูครับ แล้วก็ทางสมินอฟด้วยที่จัดปาร์ตี้ประมาณนี้ให้เราครับผม
ก็เรียกได้ว่าเป็นงานเปิดตัวพี่ๆเขาเลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถติดตามผลงานพี่ๆเขาได้ค่ะ
Hey. The beat goes.
หลังจากที่เมื่อกี้นะคะ ได้ไปพูดคุยกับพี่เอแล้วก็พี่หนึ่งแล้วก็เหล่า DJ มาแล้วนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของงานในวันนี้ค่ะนั่นคือมีสาวสวยๆนะคะ มาเล่นแผ่นแล้วก็มีหนุ่มๆนะคะ มาเป่าแซกโซโฟนเพิ่มสีสันให้กับงานนี้นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง decoration ค่ะที่ทางรูฟนะคะ จัดขึ้นไว้ค่ะ เพื่อให้กับธีมปาร์ตี้ในวันนี้นะคะ Be There นั่นเองส่วนธีมเนี่ยก็เป็นเกี่ยวกับแว่นนะคะ พอเราส่องเข้าไปเนี่ยก็จะแบบเอ้ยมีแบบอ้วนขึ้นผอมลงบ้างอะไรอย่างงี้ก็เป็นลูกเล่นของงานนี้ค่ะ เมื่อกี้นะคะลิสก็เห็นนะแบบว่ามีหนุ่มๆหล่อๆเต็มไปหมดนะคะ รวมทั้งเห็นเซเลบริตี้ด้วยยังไง เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกับเซเลบริตี้กันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลย สวัสดีค่ะพี่บอ
ครับสวัสดีครับ
ยรู้สึกไงบ้างคะกับปาร์ตี้ Be There ในวันนี้
ก็สนุกดีนะครับ พอดีลืมเอาแว่นมา <laughs>
อีกหนึ่งสาวสวยค่ะยังไงเรามาสัมภาษณ์พี่มากกี้กันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ รู้สึกไงบ้างคะกับบรรยากาศปาร์ตี้ Be There ในวันนี้ค่ะ
ก็สนุกสนานดีค่ะ วันนี้มีสองแบบแบบตลกตลกกับแบบสวย
โอ้โหแสดงว่าชอบธีมแบบว่าใส่แว่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ๆใช่ค่ะใช่
และไฮไลท์ของงานในวันนี้นะคะก็คือลูกโป่งที่อยู่ด้านบนนั่นเองหลายร้อยลูกมากๆนะคะ ยังไงก็ติดตามดูแล้วกันเนอะเขาดาวพร้อมกับลิซเลยดีกว่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศปาร์ตี้ที่วันนี้เราจะมาฝากกันนะคะ กับทาง Smirnoff นั่นเองนะใน Be There at Roof ค่ะ วันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นดนตรีก็เจ๋งเซเลบริตี้ที่มานะคะ ก็ทั้งสวยทั้งหล่อแถมไฮไลท์ของงานนี้ก็เจ๋งมากๆด้วยใครที่พลาดเนี่ยเสียดายแย่เลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าใครที่สนใจงานปาร์ตี้ดีๆแบบนี้นะคะ ทาง Smirnoff เนี่ยเขาก็จัดขึ้นให้เรื่อยๆค่ะเพื่อนๆนะคะ สามารถติดตามได้ค่ะที่ www.facebook.com/smirnoffthailand นั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ ก่อนที่จะจากกันนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ กับ Don't Drive Drunk นั่นเองเมาไม่ขับค่ะ ส่วนงานหน้านี้จะพาไปที่ไหนนะคะ ยังไงก็ติดตามได้ที่นี่ค่ะ MTV วันนี้ไปก่อนนะคะ
เป็นไงครับเจสุดยอดนะครับ
สุดยอดอยู่แล้วพี่ปาร์ตี้ของทาง Smirnoff เขาอะนะฮะ
ไคลแม็กได้ถึงจริง ๆ นะครับ
เยี่ยมยอดเลยทีเดียวนะครับ
ปลิตของเราในสัปดาห์นี้ โอ้
มันยอดมาก
งานดีๆก็มีอยู่เยอะนะครับ ติดตามการเคลื่อนไหวได้ว่าทาง Smirnoff จะไปจัดงานปาร์ตี้ที่ไหนที่ Facebook ของเรานะครับ
ใช่ครับทาง www.facebook.com/smirnoffthailand นะครับ
ช่วงหน้ากลับมานะครับ เราจะมาพูดคุยกับสองสาว Lady DJ กันต่อเป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้ว
โอ้
น่ารักนะ
น่ารักน่ารัก
ชอบน้องจูนหรือว่าชอบน้องเอ๋ย
บอกก็ไม่มันเลยพี่
ได้หมดเลยจริงๆแล้ว
เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่า